สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้มานาอยากจะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมในเรื่องความเกี่ยวข้องของ Generation กับ นาร์ซิซิสต์ นะคะ ก่อนจะไปเล่าให้ฟังเนี่ยอยากจะเท้าความนิดนึงนะว่า ก่อนหน้านี้หลายปีแล้วนะมานาเคยได้ยิน หลายคนพูดว่าคนรุ่นก่อนก็คือรุ่นพ่อแม่ของพวกเราเนี่ย คนที่อายุแบบว่า 60-70 ไปแล้วเนี่ยมักจะเป็น นาร์ซิซิสต์ กันเยอะแล้วก็มีกระแสหนึ่งบอกว่าไม่ใช่หรอกคนรุ่นใหม่ต่างหากนะคะ พวก ตั้งแต่ 30 กว่าลงไปจนถึง 10 กว่าอะไรอย่างเงี้ย พวก millennial อะนะ เป็น นาร์ซิซิสต์ กันเยอะอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้มานาเกิดความสงสัยว่าแล้วเรื่องจริงๆมันเป็นยังไงกันแน่ เพราะว่าสองฝั่งนี้พูดโจมตีอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วมันก็ขัดแย้งกันเองนะ มันก็เลยนำพามาสู่เรื่องที่มานาอยากจะมาเล่าคุณผู้ชมฟังในวันนี้นะคะ แล้วก็อยากจะพูดอีกนิดนึงว่า เรื่องนี้มานาศึกษาน่าจะประมาณสัก3ปีที่แล้วได้นะ ช่วงที่มานายังเขียนหนังสืออยู่นะคะ แล้วก็ เคยมีความคิดว่าจะเอา section เนี้ยไปใส่ในหนังสือที่มานา ขายทุกวันนี้เนี่ยนะ หนังสือที่ชื่อว่า นาร์ซิซิสต์ บุคคลที่โลกต้องหมุนรอบนะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับหาช่องลงไม่เจอ คือเหมือนมันไม่เข้ากับธีมของหนังสือ มันไม่เข้ากับแต่ละบทที่มานาเรียงเอาไว้ในหนังสือนะคะ มานาก็เลยดึงออก วันนี้ก็เลยถือโอกาสจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังแทนนะคะ โอเค ซึ่งต่อจากนี้มาจะต้องอ่านให้คุณผู้ชมฟังนะ เพราะว่ามานาเขียนมายืดยาวนะคะ จำไม่ไหวนะ เรามาเริ่มกันตรงที่ การเกริ่นก่อนนะคะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร แล้วก็มีช่วงอายุประมาณเท่าไหร่นะ เมื่อใดก็ตามที่มีการพูดถึงหัวข้อเรื่องคนในเจเนอเรชันต่างๆ Narcissism มักจะถูกโยงเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเสมอว่ามีความสัมพันธ์โดยตรงกับคนรุ่น Baby Boomer และคนรุ่น Millennial ซึ่งก่อนที่จะลงรายละเอียดถึงเรื่องนี้ ผู้เขียนซึ่งก็คือมานานะคะ ขออธิบายคำจำกัดความของคนทั้งสองรุ่นนี้ก่อน ถึงแม้จะมีการแบ่งคนออกเป็นรุ่นต่างๆ แต่ก็ไม่ได้มีเส้นแบ่งอายุที่ชัดเจน คนรุ่น Baby Boomer นั้นถูกนิยามว่าเป็นคนที่เกิดในช่วงต้นถึงกลางทศวรรษที่ 1940 ไปจนถึงคนที่เกิดในช่วงปีคศ 1960 หรือถึงปีคศ 1964 โดยที่มาของคำว่า Baby Boomers นั้นมาจากการเพิ่มจำนวนการเกิดของทารกอย่างรวดเร็วในช่วงยุคหลังสงครามโลกครั้งที่2ส่วนคนรุ่น Millennial นั้นคือคนที่เกิดในช่วงต้นทศวรรษที่ 1980 หรือช่วงกลางทศวรรษที่ 1990 ไปจนถึงคนที่เกิดในช่วงต้นทศวรรษที่ 2000 และที่มาของคำว่า Millennials ก็เริ่มมาจากการเรียกคนกลุ่มที่จบการศึกษาระดับมัธยมปลายในปีคศ 2000 ซึ่งเป็นปีที่เริ่มต้น millennium ใหม่ millennium ก็คือ 1,000 ปีนะคะ คนที่เริ่มเรียกคำว่า Millennials เนี่ยมาจากหนังสือที่ชื่อว่า Generations: The History of America's Future และหนังสือเรื่อง Millennials Rising: The Next Generation The Next Great Generation ในส่วนของ Generation ที่มีความเกี่ยวโยงกับ Narcissism นั้น คนรุ่น Baby Boomer ถูกตีตราว่าเป็น Narcissist เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางกลไกของสังคม และนโยบายของสังคมที่เป็นไปในทางลบในช่วง 40-50 ปีที่ผ่านมา บรูซ กิบนีย์ได้อธิบายไว้ในหนังสือชื่อ A Generation of Sociopaths: How the Baby Boomers Betrayed America ว่าคนรุ่น Baby Boomer เป็นต้นเหตุหลักของการเผาผลาญทรัพยากรธรรมชาติ การสร้างหนี้สินเป็นจำนวนมากมหาศาล จนทำให้เกิดการสิ้นสุดของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ใช้พลังสิทธิการเลือกตั้งของตัวเอง เลือกนักการเมืองที่มีนโยบายที่เอื้อแต่ผลประโยชน์ให้กับคนรุ่นของตัวเองเท่านั้น โดยที่ไม่คำนึงถึงผลเสียหายที่จะกระทบคนรุ่นหลัง ส่งผลให้คนยุคมิเลเนียลต้องเจอกับปัญหาหนี้สินที่มีแต่จะเพิ่มขึ้น ปัญหาการขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติ และปัญหาการว่างงานที่มีอัตราสูงขึ้นกว่าคนในยุคพ่อแม่ของตัวเองมาก เพราะเหตุนี้คนยุคเบบี้บูมเมอร์จึงมักถูกตีตราว่าเป็น narcissist โดยถูกมองว่าเป็นกลุ่มคนที่มีลักษณะอุปนิสัย narcissistic ที่เด่นชัดมากกว่าคนในเจเนอเรชันอื่น ซึ่งได้แก่ การไม่มีความเมตตาปราณีต่อผู้อื่น การมีพฤติกรรมกอบโกยผลประโยชน์เข้าตัวเองโดยที่ไม่สนผลกระทบที่จะมีต่อสังคม การเห็นแก่ตัวและการหมกมุ่นอยู่กับความต้องการของตัวเองเป็นหลัก การทำสิ่งต่างๆ โดยที่ไม่คำนึงถึงผลเสียหายที่จะตามมาเป็นต้น ในขณะเดียวกันคนรุ่นมิเลเนียลก็ถูกตีตราว่าเป็น narcissist ด้วยเหมือนกัน โจล สไตน์ได้เขียนบทความที่ชื่อว่า Millennials: The Me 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 Generation ใน Time Magazine ซึ่งนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับสถิติของผู้ที่มีแต้มสูงในบททดสอบวัดระดับ Narcissism โดยระบุว่าจากผลสำรวจขององค์กร National Institutes of Health 58% ของจำนวนนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยในปีค.ศ. 2009 มีแต้มในบททดสอบวัดระดับ Narcissism ที่สูงกว่านักเรียนที่ทำแบบทดสอบเดียวกันเมื่อปีค.ศ. 1982 โจเอลยังได้อธิบายลักษณะอุปนิสัยของคนรุ่นมิเลเนียลต่ออีกว่า คนกลุ่มนี้เป็นคนขี้เกียจ มีความหมกมุ่นในตัวเองสูง หมกมุ่นในการที่จะมีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับ โดยเฉพาะในโลกของโซเชียลมีเดีย และมีความคิดเข้าข้างตัวเองถึงสิ่งที่พึงมีพึงได้เป็นอย่างมาก โดยที่ไม่ดูความถูกต้องหรือความสมเหตุสมผล ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นลักษณะอุปนิสัย narcissistic ทั้งสิ้น และพฤติกรรมเหล่านี้ไม่ได้พบเห็นได้เพียงแต่ในกลุ่มของเด็กที่มีฐานะร่ำรวยเท่านั้น โจเอลยังอธิบายว่าคนรุ่นมิเลเนียลที่มีฐานะยากจนกลับมีอัตราของระดับ narcissism ที่สูงยิ่งขึ้นไปอีก เนื่องจากการเสพติดในวัตถุนิยมและการเสพติดเทคโนโลยีเพื่อหลอกตัวเอง และวงเล็บนะคะ และอาจรวมไปถึงหลอกคนอื่น ว่าตัวเองมีฐานะที่ดีกว่าความเป็นจริง โจเอลให้ความเห็นว่าสาเหตุที่คนรุ่นมิลเลนเนียลมีระดับนาร์ซิสซิซึมที่สูงกว่าคนรุ่นก่อนๆ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะในช่วงยุคปี 1970 คนมีความต้องการที่จะเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จของเด็กๆ โดยการปลูกฝังความภูมิใจในตัวเอง เพราะการมีความภูมิใจในตัวเองนั้น จะช่วยให้เด็กมีความมั่นใจในตัวเองและมีความกล้าแสดงออก แต่กลายเป็นว่าการมีความภูมิใจในตัวเองนั้นกลับส่งผลดีแค่ในตอนเริ่มต้นเท่านั้น เช่น คนที่มีความมั่นใจเมื่อไปสมัครงานแล้วก็จะมีโอกาสได้งานสูง หรือคนที่มีความกล้าแสดงออกก็มีโอกาสที่จะได้สร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆกับคนอื่น แต่การมีความภูมิใจในตัวเองไม่ได้ส่งผลดีในระยะยาว ดังเช่นในกรณีตัวอย่างข้างต้น การมีความภูมิใจในตัวเองสูงไม่ช่วยให้เรามีความสามารถที่จะรักษางานไว้ได้ หรือรักษาความสัมพันธ์กับคนอื่นไว้ได้ ปัญหาจึงอยู่ที่ว่าเมื่อคนพยายามที่จะเพิ่มความภูมิใจในตัวเองให้กับเด็ก ถ้าทำไม่ถูกต้องหรือทำมากเกินไปก็จะกลายเป็นว่าไปเพิ่มนาร์ซิสซิซึมแทน เพราะความภูมิใจในตัวเองที่มากเกินไปจนไม่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนั้นนำไปสู่ความผิดหวัง เมื่อคนอื่นในสังคมไม่เห็นด้วยกับความเชื่อที่ว่าตัวเองนั้นดี เก่งหรือยิ่งใหญ่ เพราะเหตุนี้โจเอลจึงเชื่อว่าเมื่อเทียบกับคนรุ่นก่อนๆแล้ว คนในรุ่นมิลเลนเนียลมีโอกาสสูงที่สุดที่จะมีการตั้งความหวังสูงเกินไปในด้านอาชีพการงาน และมีระดับความพึงพอใจที่ต่ำที่สุดในงานที่ทำอีกด้วย เป็นที่น่าสังเกตว่ากระแสโจมตีคนรุ่นมิลเลนเนียลว่าเป็นนาร์ซิสซิสต์โดยคนรุ่นเบบี้บูมเมอร์นั้นมีมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปีในช่วงที่ผ่านมา และข้อมูลที่สนับสนุนความคิดนี้รวมทั้งเหตุผลที่อธิบายว่าคนรุ่นมิลเลนเนียลเป็นนาร์ซิสซิสต์เพราะอะไรนั้นมีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจากสื่อ สิ่งตีพิมพ์หรือบทความออนไลน์ แต่สำหรับกระแสโจมตีคนรุ่นเบบี้บูมเมอร์โดยคนรุ่นมิลเลนเนียลนั้นเพิ่งจะเริ่มมีมาได้ไม่นาน ข้อมูลเกี่ยวข้องที่สนับสนุนความคิดนี้ก็ไม่ได้มีมากมายหรือเป็นที่แพร่หลายดังเช่นตัวอย่างหนังสือของบรูซ กิบนีย์ที่ก็เพิ่งมีการตีพิมพ์เมื่อปีค.ศ. 2017 นี้เอง แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือผู้เขียนเห็นว่าแทบจะไม่มีใครพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวกับสาเหตุที่อาจส่งผลให้คนรุ่นเบบี้บูมเมอร์เติบโตขึ้นมากลายเป็นนาร์ซิสซิสต์ ดังนั้นผู้เขียนจึงอยากจะแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ รวมไปถึงการชี้ให้เห็นว่าถึงแม้คนรุ่นเบบี้บูมเมอร์และคนรุ่นมิลเลนเนียลจะมีแนวโน้มที่จะเป็นนาร์ซิสซิสต์ได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่อาจเป็นสาเหตุของการเกิดนาร์ซิสซิซึมของคนทั้งสองรุ่นนั้นมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ผู้เขียนมีความคิดว่าหากมองโดยภาพรวมแล้วคนรุ่นเบบี้บูมเมอร์มักจะมาจากครอบครัวใหญ่ที่พ่อแม่มีลูกหลายคน ซึ่งลูกหลายคนในที่นี้ผู้เขียนขอยกตัวอย่างว่าเป็นครอบครัวที่มีลูกมากกว่า 4 คนขึ้นไป ถ้ามองย้อนไปถึงสภาพสังคมในยุคนั้นซึ่งเป็นยุคหลังสงคราม เราคงจะมองภาพออกว่าเป็นช่วงที่คนส่วนใหญ่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ลำบาก เศรษฐกิจและระบบสาธารณูปโภคเพิ่งเริ่มที่จะฟื้นตัวหลังจากความเสียหายที่เกิดขึ้นในช่วงสงคราม เป็นยุคที่ข้าวยากหมากแพงทำให้คนส่วนใหญ่ให้ความสำคัญเรื่องปากท้องและที่พักอาศัยมาก่อนเรื่องอื่นที่ไม่สำคัญ ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงเรื่องของสภาพจิตใจและอารมณ์ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการที่ครอบครัวมีฐานะยากจน หัวหน้าครอบครัวต้องทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงปากท้องคนในครอบครัวให้ไม่อดตาย และมีที่ซุกหัวนอน บวกกับการที่ครอบครัวมีลูกหลายคนทำให้พ่อแม่ดูแลลูกได้ไม่ทั่วถึง จึงไม่แปลกที่เด็กบางคนในครอบครัวจะถูกทอดทิ้งทางกายภาพ และที่สำคัญที่สุดคือถูกทอดทิ้งทางอารมณ์ พ่อแม่ที่เต็มไปด้วยความเครียดและความกังวลอยู่แต่กับเรื่องเงินนั้น คงจะไม่มีเวลาและไม่มีอารมณ์เหลือที่จะมาใส่ใจความรู้สึกนึกคิดและสภาพจิตใจของลูก ไม่มีการซักถามว่าลูกชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วให้ลูกเลือก เพราะสถานการณ์ในครอบครัวไม่เอื้ออำนวยให้มีทางเลือก เด็กจึงถูกสถานการณ์บังคับให้ต้องอดทนและไม่สามารถที่จะเป็นเด็กตามวัยที่ตัวเองเป็นได้ เมื่อใดก็ตามที่แสดงความไม่พอใจหรืองอแงก็จะมีแต่ถูกพ่อแม่ตวาดหรือตี เพราะเหตุนี้ผู้เขียนจึงมีความคิดว่าคนรุ่นเบบี้บูมเมอร์หลายคนอาจจะเติบโตมากับการถูกพ่อแม่ทอดทิ้งทั้งทางกายภาพและทางอารมณ์ เมื่อบวกกับความลำบากยากจนข้นแค้นและการอยู่ในสังคมที่มีแต่การแข่งขัน มีการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่เสมอ ก็อาจจะกลายเป็นปมขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ความรู้สึกว่าพ่อแม่ไม่รัก รู้สึกถูกปฏิเสธ รู้สึกว่าตัวเองนั้นบกพร่องหรืออัปลักษณ์ มีความภูมิใจในตัวเองที่ต่ำและมองว่าตัวเองไม่มีคุณค่า ทั้งหมดนี้ทำให้เกิดความรู้สึกอัปยศอดสู ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุของการเกิดนาร์ซิสซิสต์ในคนรุ่นเบบี้บูมเมอร์ก็เป็นได้ ส่วนสาเหตุที่ทำให้คนรุ่นมิเลเนียลเป็นนาร์ซิสซิสต์นั้น ส่วนหนึ่งก็เพราะอาจมีบางคนที่มีสภาวะการในครอบครัวใกล้เคียงกับคนรุ่นเบบี้บูมเมอร์ที่กล่าวไว้ข้างต้น แต่ถ้าดูโดยรวมแล้วสภาพสังคมในช่วงที่คนรุ่นมิเลเนียลเกิดเป็นยุคที่ครอบครัวส่วนใหญ่เป็นครอบครัวขนาดเล็ก ที่พ่อแม่มีลูกแค่1หรือ2คนเท่านั้น และพ่อแม่ของคนรุ่นมิเลเนียลเหล่านี้มักจะอยู่ในฐานะชนชั้นกลางของสังคม ซึ่งก็หมายความว่าพ่อแม่ของคนรุ่นมิเลเนียลมีความสามารถที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างไม่อดอยาก เหมือนยุคที่คนรุ่นเบบี้บูมเมอร์เติบโตมา เท่ากับว่าส่วนใหญ่แล้วคนรุ่นมิเลเนียลนั้นไม่ได้ถูกทอดทิ้งทางกายภาพ แต่ทว่าถูกพ่อแม่ทอดทิ้งในทางอารมณ์ก็ยังเกิดขึ้นได้กับคนรุ่นมิเลเนียล โดยจะเห็นได้ว่าครอบครัวส่วนใหญ่ในยุคปัจจุบันเป็นครอบครัวที่พ่อและแม่มักจะออกไปทำงานนอกบ้านด้วยกันทั้งคู่ ซึ่งต่างกับคนสมัยก่อนที่พ่อมักจะเป็นเสาหลักของครอบครัว และแม่เป็นแม่บ้านที่อยู่บ้านเลี้ยงลูก การที่พ่อแม่ของคนรุ่นมิเลเนียลออกไปทำงานทั้งคู่นั้น ก็อาจส่งผลให้เด็กถูกทอดทิ้งทางอารมณ์ได้ หากพ่อแม่ยุ่งอยู่กับงานมากจนเกินไป จนไม่มีเวลาให้กับลูก ดังที่ผู้เขียนได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่าพ่อแม่บางคนอาจจะรู้สึกผิดที่ไม่ได้ใช้เวลากับลูกหรือดูแลเอาใจใส่ลูกอย่างที่ควร จึงทำให้เกิดกลไกความสัมพันธ์แบบที่พ่อแม่คอยซื้อของเล่นให้ลูก เพื่อชดเชยการที่พ่อแม่ไม่มีเวลาให้ หรือซื้อของเล่นให้ลูกเพื่อให้ลูกไม่มายุ่งกวนใจพ่อแม่ เด็กจึงถูกทอดทิ้งให้อยู่กับตัวเอง หรืออยู่กับคนอื่นที่พ่อแม่ฝากเลี้ยง ทำให้ไม่เกิดการสร้างความผูกพันระหว่างพ่อแม่ลูก และการอบรมสั่งสอนที่สำคัญต่อการพัฒนาทางพฤติกรรม จิตใจและอารมณ์ของเด็ก อีกสาเหตุหนึ่งที่ผู้เขียนเชื่อว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด narcissism ในคนรุ่นมิลเลนเนียลก็คือ การตามใจเอาใจลูกมากจนเกินไป พ่อแม่ของคนรุ่นมิลเลนเนียลนั้นมีจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวที่ถูกเลี้ยงมาอย่างเข้มงวดโดยพ่อแม่ของพวกเขาอีกที เนื่องจากสภาพสังคมรุ่นนั้น วงเล็บว่ารุ่นปู่ย่าตายาย เป็นสังคมแบบที่สมัยนี้เราเรียกว่าหัวโบราณ ซึ่งเคร่งครัดในเรื่องวัฒนธรรมจารีตประเพณี พ่อแม่ของคนรุ่นมิลเลนเนียลจึงมักจะถูกพ่อแม่ตัวเองอบรมสั่งสอนและบังคับให้ทำตามกฎเกณฑ์ต่างๆเหล่านั้น ซึ่งสำหรับบางคนอาจจะรู้สึกว่าถูกบังคับมากจนเกินไป เมื่อมาถึงช่วงที่ตัวเองมีลูก จึงมีการปฏิบัติต่อลูกที่ตรงกันข้ามจากเมื่อตอนที่ตัวเองเติบโตมา ทำให้เกิดการตามใจและเอาใจลูกมากเกินไป ให้ความรักและให้สิ่งของปรนเปรอมาก จนการเลี้ยงดูลูกเสียความสมดุลระหว่างการให้ความรักชื่นชมเอาใจ และการอบรมสั่งสอนตักเตือนในสิ่งที่ทำไม่ถูกต้อง จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นการถูกทอดทิ้งทางอารมณ์ เพราะพ่อแม่ยุ่งกับการทำงานจนไม่มีเวลาให้ หรือการตามใจเอาใจมากเกินไป ซึ่งล้วนส่งผลให้คนรุ่นมิลเลนเนียลมีการเพาะบ่มลักษณะนิสัยที่เอาแต่ใจตัวเอง ไม่มีความรับผิดชอบ และมีความคิดเข้าข้างตัวเองถึงสิ่งที่พึงมีพึงได้ ในวงเล็บว่า sense of entitlement จะเห็นได้ว่าทั้งหมดนี้ก็คือลักษณะอุปนิสัยแบบ narcissistic นั่นเอง ซึ่งก็ตรงกับคำพูดที่คนรุ่น baby boomer ใช้อธิบายลักษณะของคนรุ่น millennial นอกจากนั้นแล้วผู้เขียนยังมีความเชื่อด้วยว่าสภาพสังคมและเทคโนโลยีในสมัยปัจจุบัน ก็มีส่วนเป็นตัวส่งเสริมให้เกิดการเพาะบ่มลักษณะอุปนิสัยแบบ narcissistic มากขึ้น ซึ่งก็คือลักษณะสังคมแบบทุนนิยม และการบริโภคนิยมที่กระตุ้นให้เกิดการแข่งขัน การให้ความสำคัญเรื่องเงินทองและวัตถุมากกว่าจิตใจ ส่งผลทำให้คนหมกมุ่นกับการหาเงินและหมกมุ่นกับการใช้เงินฟุ่มเฟือย ซึ่งนำพาไปสู่การโอ้อวด การยกตัวเองและเหยียดคนอื่น สภาพสังคมเช่นนี้มีส่วนในการบีบบังคับให้คนที่ไม่มีเงินทองหรือข้าวของ ต้องโกหกสร้างภาพ สร้างตัวตนจอมปลอมขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองดูดีกว่าความเป็นจริง ส่วนในด้านของเทคโนโลยีนั้นโซเชียลมีเดียก็มีส่วนสนับสนุนส่งเสริม ให้คนมีลักษณะพฤติกรรม narcissistic มากขึ้น และเป็นเวทีที่เอื้อให้ narcissist ใช้เป็นเครื่องมือในการหาเสบียงอารมณ์ ในเรื่องของ Generation กับ Narcissist ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ จริงๆแล้วเรื่องที่ต่อจากอันนี้ก็คือที่มานาเขียนในหนังสือนะตอนนั้นนะก็คือเรื่องของ Narcissist กับ Social Media นะคะว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไง Social Media ส่งผลให้คนมีโอกาสเป็น Narcissist กันเยอะขึ้นได้ยังไง ถ้าคุณผู้ชมสนใจช่วยเขียนบอกมานาในช่องคอมเมนต์นะคะ เพราะว่า มานาเขียนไว้ในหนังสือแต่ว่ายังไม่เคยพูดในช่อง YouTube นี่นะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนอยากฟังรบกวนบอกให้มานาทราบด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าเช่นเดิมนะคะ สิ่งที่มานาแชร์กับคุณผู้ชมในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ